ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเปลี่ยนใส่แหวนใส่แหวนเป็นประจำ แต่ตอนนี้ไม่ต้องใส่แหวนแล้ว ก็ดีคอนแทคเนี่ยช่วยพี่ได้เยอะมากเลยค่ะ
ตาถึงกับมันน้ำตาไหลถึงพอขับรถขับไปก็ไม่ค่อยได้มันมีทรายอยู่ในตาดีขึ้นตั้งแต่กล้องแรกมันไม่มีน้ำตาไหลค่ะ
แสบตาน้ำตาไหลมากเลยเหมือนคนร้องไห้เลยค่ะ มองไม่ค่อยชัดพอน้ำตามันก็มัวมองอะไรไม่ชัดก็ต้องเช็ดตลอดเวลาค่ะรำคาญนี่
ต้อกระจกค่ะ ลูกสาวแนะนำว่าให้กินตัวนี้จะทำให้ตานี่แบบแข็งแรง
ดวงตาสำคัญกับคุณมากแค่ไหน
สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่ง ดีคอนแทค ดีคอนแทค หากมีอาการแนวนี้ แสบตา คัน เคือง น้ำตาไหล เห็นหยากไย่ลอยไปมา สายตาพร่ามัวบ่แจ้ง แพ้แสงเวลากลางคืน อย่าปล่อยถิ่มไว้อาจเกิดเป็นต้อกระจก ต้อลม ต้อเนื้อ รวมฮอดปลายประสาทตาอักเสบโทรเลย ดีคอนแทค แก้ไขได้ ปลอดภัยเพราะเฮ็ดจากสารสกัดธรรมชาติ ฟ้าวโทรเลยมื้อนี้ก่อนสิเสียการมองเห็นเบิ่งหยังกะบ่ได้ ดีคอนแทคซอยได้เด้อ
ก่อนที่พี่ม่อนจะกินดีคอนแทคเนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าพี่ม่อนมีปัญหาเรื่องอะไรนะคะ เกี่ยวกับสายตาค่ะ
อ๋อก็พี่ม่อนก็คือเป็นคนที่มีอายุก็ห้าสิบสามปีแล้วก็คือเกิดจากการเสื่อมของดวงตาเราอะค่ะ ซึ่งบางทีเอ็นพีเอ็นชอบดูไล่ซึ่งเสร็จแล้วก็คือพี่ว่าไม่รู้ว่าหนทางไหนเลยก็เพื่อนมาแนะนำดีคอนแทคเนี่ยค่ะ ก็คือกินไปแป้งแรกอะค่ะ ก็ดีขึ้น
พี่นุ่นกินไม่ผือคะ
ก็กินชาเม็ดเย็นเม็ดค่ะ ทีแรกอะค่ะ แป้งแรกกินชาเม็ดเย็นเม็ดเพราะว่ากินไปตอนนี้ก็คือ หมดกลองแล้ว ก็คือกลองที่สองก็คือกินหนึ่งเม็ดประหยัดค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเปลี่ยนใส่แหวนใส่แหวนเป็นประจำ แต่ตอนนี้ไม่ต้องใส่แหวนแล้วก็ดีคอนแทคเนี่ยช่วยพี่ได้เยอะมากเลยค่ะ แทคนี่ดีมาก แล้วก็จะบอกพี่น้องเพราะว่าทุกคนต้องเกิดการเสื่อมแน่นอนของดวงตาเลยก็ประทับใจมากเลยค่ะ
คุณยายเป็นแสบคันเคืองตาเป็นต้อกระจกใช่ไหมคะ
จ้ะ อาการเป็นมันก็มั่วมันมั่วมันทั่ว บ่เห็นหงมองบ่เห็นหงเลย ทั่วบังเลย เออ มองบ่เห็นเลยทั่วเลยบังเลย
คุณยายเริ่มทานวันละกี่เม็ด
สองเม็ด
วันละสองเม็ด
เช้าแลงที่หาวันนี่แหละมันแกงออกแกงออก มันน้ำตาบ่มีโอ้ยตาท่วมเลยเลยน้ำตา
อืม
วันนี้แห้ง ก็ขึ้นดีใจขึ้นดีใจเลย มันแห้งดีมันแกงออกมันบ่ควรมันบ่ถั่ว เห็นเห็นแกงดี
อืม
เห็นใสดี
อืมมองอะไรก็เห็นจากที่มองไม่เห็น
เออเจ้าว่ากินไปหลายก็นี่มันสิบ่แกงแก้วก็นี่บ่ว่าซั่นดีคอนแทคดีจริงๆ ยกโป้เลย
นะยกโปเลย วันนี้ขอบคุณคุณยายมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อกมลพัฒน์ค่ะจังหวัดตรังค่ะ มันเครื่องในตาถึงกับมันน้ำตาไหลถึงพอขับรถขับไปก็ไม่ค่อยได้ มันมีทรายอยู่ในตาดีขึ้นตั้งแต่กองแรกมันไม่มีน้ำตาไหลค่ะ แม่ขับรถค่ายของตามลาดนัดค่ะ
อ๋อต้องใช้รถเยอะ
การรถมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็ต้องเข้าตาแต่มันน้ำตาไหลมีทรายในตาค่ะ
ช้าใช่ไหมคะ
มันเหมือนกับว่ามันล้างไม่ออก ตั้งแต่กินกล่องแรกก็อาการดีขึ้นค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยค่ะไม่รักษาดวงตาดวงตาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะเสียอะไรก็เสียได้แต่อย่าอย่าอย่าก็เรียกว่าอย่าเสีย
อย่าเสียดวงตา
นะคะ อย่าเป็น
ทำไรไปไหนก็ไม่ได้
อ่า
แลไรก็ไม่เห็น
นั่นเลย
ลูกหลานก็ไม่เอาไม่พอแลไรไม่เห็นนั่น
อ่าอืม
ก็ฝาก คนที่มีอายุเหมือนเรานะคือให้มากินดีคอนแทคนี่เพื่อรักษาดวงตาของเราจะได้ดูแลลูกหลานจะได้อยู่กับลูกหลานจะมองเห็นแม่พัดกินแล้วดีมากๆค่ะซึ่งก็ตอนนี้ก็ไปค่ายก้องในลาดได้เหมือนเดิมค่ะแต่ก่อนก็หยุดไปสองสามปีแต่ไม่ได้ค่ายค่ะ
ค่ะช่วงปีนั้นนั้นผลิตนั่นได้ลุยนะเนี่ยนั่นนะจริงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเล่าอะดวงตาเราเห็นนะคะสุขภาพเราแข็งแรงเราสามารถที่จะหาเงินได้
พิการค่ะอยู่จังหวัดสงขลาค่ะเมื่อก่อนที่ไม่ทานนะคะน้ำตาไหลแล้วก็แสบตาน้ำตาไหลมากเลยเหมือนคนร้องไห้เลยค่ะตาตลอดเวลาเลยต้องเช็ดปะเนี่ยค่ะมองไม่ค่อยชัด มันก็มั่วน้ำตาออกมันก็มั่วค่ะพอน้ำตาออกมันก็มั่วมองอะไรไม่ชัดก็ต้องเช็ดตลอดเวลาค่ะรำคาญนี่
ทุกลมทุกแสงเนี่ยอันนี้เป็นจุดอ่าเป็นทำให้เรามีปัญหาด้วยไหมคะ
สาเหตุขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานอย่างเป็นเลยนะคะใส่หมวกกันน็อกขับตลอดลมเข้าตาแสงเข้าตาก็มาเจอตัวนี้ค่ะดีคอนแทคนี่ถ้าน้ำตาก็จะค่อยๆลดลงไปค่ะแล้วก็เครื่องตาก็ค่อยๆยังชัวขึ้น นะคะ ซึ่งก็เลย กินต่อไปเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแหละค่ะ ก็กินแล้วก็ดีค่ะดีมากเลยตาก็ลดลงค่ะลดลง
อืมค่ะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเจ็บบ่อยเหมือนแต่ก่อน แล้วก็แสบตาก็หายค่ะ อยากแบ่งปันให้คนที่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสายตาดวงตาหรือว่า ตามัวตามือตา ตอลมอะไรเนี่ยว่าดวงตาเรานี่สำคัญมากที่สุดแต่ว่าเราตาบอดแล้วเราก็จะมองไม่เห็น นะคะอันนี้สำคัญมากๆเลย สมควรกินมากๆเลยนะคะสุดยอดค่ะสุดยอด
ชื่อนางนภาพรบัวงามอายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะ
เจ็ดสิบห้าปีนะคะ
เป็นต้อกระจก
ค่ะ
แล้วก็ผ่าตัดข้างหนึ่งแล้ว
ข้างหนึ่งแล้ว
คุณหมอก็นัดผ่าตัดอีกข้างหนึ่งช่วงนั้นก่อนผ่าตัดประมาณหนึ่งเดือนลูกสาวแนะนำว่าให้กินตัวนี้จะทำให้ตานี่แบบแข็งแรงถ้าผ่าตัดก็จะทำให้หายไว
ค่ะ แข็งแรง ก็เลยตัดสินใจลองทาน
ความรู้สึกว่าไอ้มัวมั่งอะไรมั่งที่ทำมาแล้วนะ
ค่ะ
มันสบายตาผ่าตัดได้ข้ามวันเดียวหมอก็นัดเปิดตา
อ๋อ
ก็ก็พยาบาลเป็นคนเปิดตานะคะโอ้ยคุณยายอันแผลดีมากเลยค่ะ
อืมค่ะ หลังจากผ่าตัดตาไปแล้วทั้งสองข้างนะคะ ยังคงทานดีคอนแทคอย่างต่อเนื่องแล้วตอนนี้อาการมองเห็นเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะทานอยู่ค่ะ ชัดค่ะ
ชัด
ใส่ใจดวงตาของคุณ ดีคอนแทคเหมาะสำหรับผู้ที่มีสายตาสั้นเทียม ผู้ที่เป็นเบาหวานขึ้นตา ผู้ที่ขับรถเป็นเวลานานๆ ผู้ที่ใช้คอนแทคเลนส์เป็นประจำ ตาพร่ามัว ตาแห้ง ปวดตา แพ้แสงน้ำตาไหล เมื่อเห็นแสงจ้า ความดันลูกตาจอประสาทตาเสื่อม ผู้ที่เป็นต้อลม ต้อหิน ต้อเนื้อ ต้อกระจก วุ้นในตาเสื่อม พนักงานประจำสำนักงานซึ่งใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน ปัญหาสายตาแก้ปัญหาได้ต้อง ดีคอนแทค สั่งซื้อ โทร ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ ห้า สาม ห้า ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ ห้า สาม ห้า